แล้วก็โทนสีต่างๆ เลือกให้เหมาะสมนะครับ แล้วก็เป็นชุดต่ออันนี้เราเดินนะครับ ไม่ได้ใส่สายสะพาย ไม่ได้ใส่มงกุฎใดๆทั้งสิ้น เป็นแฟชั่นโชว์ชุดที่ 2 ที่เราจะต้องใส่ครีเอทีฟเข้าไป นั่นคือไทย textile twist นะครับ อันนี้เราต้องการความโก้ เพราะว่าเรากำลังหาตัวแทนของสาวไทยไป international แต่เราจะต้องนำความเป็นไทยไปเสนอด้วยนะครับ แล้วเราจะประยุกต์อย่างไร twist อย่างไร ให้มัน elegant สง่างาม สวยงาม โก้ และแฟชั่น นะครับ กับมงกุฎประจำจังหวัด เข้าใจนะครับเคลียร์นะครับ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องคู่สีการใช้ลายผ้าต่างๆ เหล่านี้มันจะแฝงเข้าไปอยู่ในนี้ทั้งหมด นะครับ เพราะฉะนั้น ดีไซน์มาได้ฟรีสไตล์แต่เรื่องสำคัญอย่างที่บอก present ไปกับมงกุฎ นะครับ เดินและแนะนำตัวด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งมันไม่ควรจะ ยาวจนกรอบแล้วเข้าไปในรองเท้าน้องๆก็เดินตึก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 เดินลงบันไดก็ เดินเหมือนคนพิการเนาะเพราะฉะนั้นความสง่างามมันไม่ได้อยู่ที่ชุดแล้วยืนอยู่เฉยๆอยู่บนทางเลื่อนแล้วก็เลื่อนไปแล้วให้อยู่เฉยๆหรือไปยืนอยู่ในตู้โชว์มันจะต้อง present ด้วยการเคลื่อนไหวของน้องๆด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นน้องต้องเดินสามารถ present ด้วยความสง่างามโดยไม่มีข้อกังวลใดๆอันนี้คือคำแนะนำแล้วโผล่มาทุกครั้งของการประกวด นะเราก็ต้องนั่งลุ้น ถ้าอยู่หน้าเวทีจะเห็นพี่วัดจะคอยวิ่งไปจับ คอยจะไปอุ้มอยู่ตลอดกลัวเขาจะตกลงมาต่างๆ เหล่านี้ ควรจะ ระวังข้อสิ่งกังวลต่างๆ เหล่านี้ด้วย พอเรากังวลสีหน้าเราก็จะออก เราก็จะไม่ shining เต็มที่เพราะคอยกังวลกับเรื่องชุดนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทีมงานด้วยนะครับนะแล้วก็ต้องทำให้น้องๆมั่นใจที่สุดในการเดิน นี่คือวันที่ 5 เราใช้ 2 ชุดแล้ว นะครับ แล้วทั้ง2ชุด แสดงความเป็นไทยทั้ง 2 ชุด เป็นไทยแบบชุดไทย original กับ twist ให้เกิดความ โก้เก๋ elegant และแฟชั่น นะครับนะ แล้วมาสำคัญในรอบ national costume นะครับ national costume หลายคนตั้งคำถาม เอ๊ะจะยังไง เพราะเวทีอาจขออนุญาตกล่าวเพราะมันเป็นเจ้าของเดียวกัน นั่นก็คือมิสแกรนด์มิสแกรนด์ก็ชัดเจนมาก เด่นชัดมาก ๆ แล้ว Miss Universe Thailand ปีแรกของพี่ณวัฒน์จะทำอย่างไรนะครับ สิ่งแรก เป็น Wide Nation คือ Nation Wide เลยนะครับ ไม่ต้องระบุจังหวัด อันนี้คือแน่นอนเลย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เรากำลังหาชุดที่ไป present ให้กับชาวโลกได้รู้นี่คือ national costume เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือแบกไปได้ นะครับนะมันไม่จำเป็นจะต้องมี prop ใหญ่โตแต่ สิ่งที่สวยงามของความเป็นไทยนั่นคือความประณีต detail ใช่ไหมความสง่างามหรูหรา ใช่ไหมครับนะและแสดงความเป็นไทย อันนี้ชัดเจนเลยไม่ต้องลงไปลึกของมันมี 77 จังหวัดก็จริงเปิดโอกาสทั้งหมดเป็นประเด็นกว้างนะครับว่าเราจะนำความเป็นไทยอะไรไปเล่าให้กับโลกฟัง นะครับที่เขาเข้าใจและมองปั๊บอ๋อประเทศไทย เข้าใจนะครับเคลียร์ไหมครับนะนั้นลบเลยไม่ต้องไปต้องตำนานจาก อะไรจาก สมุดไทยของจังหวัดนี้หลักศิลาจารึกพบอะไรนะครับนะแต่ถามว่าทัชมันได้ไหมได้ถ้าสิ่งนั้นสามารถเล่าเพื่อเป็นตัวแทนของประเทศไทยได้ นะครับเคลียร์นะครับนะ ที่สำคัญคือให้มองว่าชิ้นนี้กำลังจะเป็น masterpiece และเราจะเลือกชุดนี้ไป present ใน Miss Universe ที่จะเกิดขึ้นปลายปีนี้ที่ประเทศไทยเช่นเดียวกัน เข้าใจนะครับ มาต่อนะครับสิ่งที่จะต้องเตรียมมาอีกก็คือเราจะมีการถ่ายทำวิดีโอที่ใช้ในการเปิดตัวอันนี้พูดเลยนะครับนั่นก็คือเดี๋ยวทางกองจะเป็นผู้ถ่ายทำแต่เราจะต้องเตรียมมาวันแรกของการเข้ากองเลยเพราะเราอาจจะเรียกสุ่มของคุณเข้ามาว่าวันนี้5 คนวันนี้10 คนเพื่อเอามาใช้เลยนะครับก็คือชุดที่เป็น blue tie dress ก็คือชุดราตรีแต่ว่าไม่ได้ลากยาวนะครับเป็น blue tie dress นะครับสีน้ำเงินนะครับนะ elegant สวยงามนะครับนะแล้วก็สิ่งสำคัญคือความเป็น feminine นะครับนะเซ็กซี่ได้ไหมได้แต่ไม่ได้เกินงาม นะครับสวยงามนะครับเตรียมมาตั้งแต่วันเข้ากองอันนี้ขอย้ำนะครับหวังว่าไม่ใช่บอกพอมาถึงวันที่2เสร็จคืนวันที่2ปุ๊บอ้าวจังหวัดแรก5จังหวัดมาหนูยังไม่ได้เตรียมมาพี่เลี้ยงยังไม่เอามาให้ไม่เอานะครับ เตรียมมาเลยพร้อมกับรองเท้าส้นสูงสวยงาม นะครับ accessory ใส่ได้ไหม ใส่ได้แต่ขอเป็นชิ้นเล็กเพราะว่าเราต้องการเห็นใบหน้าสัดส่วนสวยงามความ elegant ของชุดและตัวคุณนะครับอย่าต้องมาตรงหูใหญ่โตสร้อยอลังการเราไม่ได้ขายสร้อยคอในวันนั้นนะครับขายคือตัวเรานะครับอย่าอะไรให้มาแย่งซีนนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งถัดมานี่คือสิ่งที่ทางกองจะทำแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำและเดี๋ยวจะมีโจทย์ส่งไปให้นั่นคือวิดีโอเกี่ยวกับตัวคุณเองพี่ขออนุญาตพูดยังเดี๋ยวราย detail เดี๋ยวเขาจะส่งให้ แต่ขอพูดเรื่องชุดนะครับ นั่นคือชุดที่เราต้องเตรียมนะครับ ขอสไลด์ถัดไปเลยฮะ นะครับ ก็คือเป็น Smart Woman Ordinary นะครับ ความเป็นตัวคุณผู้หญิงยุคใหม่ นะครับ เป็นผู้หญิงยุคใหม่ ซึ่งเรากำลังจะนำเสนอตัวตนของเราเล่าให้ ทุกคนได้รู้จักตัวเรา ผ่านวิดีโอสั้นๆตัวนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะส่งว่าเราจะ on detail อะไรเข้าไปวิดีโอตัวนี้นะครับ ต้องถ่ายเป็น MP4 หรือเป็น MOV ความยาวไม่เกิน 45 วินาทีนะครับนะแล้วก็ โทนสีต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยว detail จะส่งให้เป็น natural tone นะครับ ไม่ใช่ไปใส่ฟิลเตอร์อะไรกันมากมายนะครับ แล้วทำอยู่ในรูปแบบของ Full HD แนวนอนนะครับ 16:9 นะครับ อันนี้เดี๋ยว detail ส่งไปนะครับ ถ่ายรายละเอียดนะครับ เพราะว่าอันนี้จะอยู่ใน การถ่ายทอดด้วย เพราะฉะนั้นขอให้พิถีพิถันกันก่อนนิดนึงนะครับ เพื่อคุณภาพแล้วเดี๋ยวเราจะถูกใช้นะครับ ส่วน message ที่จะพูดอะไรต่างๆนี้ เดี๋ยวส่งไปให้ on detail นะครับว่าวิดีโอนี้จะเป็นอย่างไร บ้างนะครับ วันนี้เราพูดคร่าวๆก่อนนะครับนะและสำคัญก็คือสำหรับรอบ preliminary และรอบ final สิ่งที่คุณเตรียมหนึ่งรองเท้าแน่ๆนะครับ High heel ขอเป็นสีเบจหรือสี เบจหนึ่งคู่นะครับ สีเงินอีกหนึ่งคู่นะครับรองเท้าทั้งคู่ควรจะมีสำรองด้วย ปัญหาที่เราเจอกันก็คือซ้อมกันจนหัก หักคาเวทีแล้วไม่มีสำรองนะครับ ขอมีสำรองมาด้วยนะครับ เป็นรองเท้านะครับที่ใส่สบาย หมายความว่าไม่กัดคุณนะ เพราะว่ามันจะมีการทั้งใส่ซ้อมใส่เดินกันหลายรูปแบบนะครับ และที่สำคัญคือเรื่องส้นในการเสริมแพลตฟอร์มหน้ามากๆนะสูงมากๆ มันจะขาดความเซ็กซี่ของผู้หญิงไปเลย เหมือนคุณเดินต่อขานะ อยู่ใน circus นะมันก็น่ากลัว แล้วบางทีเผลอพลิกตกลงมาแล้วอันตรายกับข้อเท้าคุณมากๆนะครับ อันนี้ระวังด้วย แล้วก็สายคาดต่างๆ มันก็อาจจะขาดได้ อันนี้ต้องระวังด้วยนะครับ accessory นะครับ เตรียมมาทั้งสีเงิน สีขาวนะครับสร้อยคออะไรต่างๆ เตรียมมาเป็นชิ้นเผื่อเอามา match นะครับนะจะได้ไม่ต้องตกใจวิ่งหานะครับ แล้วก็ขอเป็น underpant ที่เป็นสีเนื้อสีนูดทั้งหลายนะครับนะขอไม่ใช่เป็นชุดว่ายน้ำนะ ขอแยกชิ้นนะครับ เพื่อเวลาเราเปลี่ยนหรือใส่ชุดบางชุดที่กองประกวดเตรียมให้หรือชุดที่คุณเตรียมมาเอ๊ะมันมองแล้ว มันโป๊หรือมันอะไร คุณจะต้องมี save ตัวเองด้วย